กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไร
โทรศัพท์ก็ไม่เอากลับ
ทำไมเชียร์อุบาท ทำไมถึงไม่เอาโทรศัพท์ไปมึงลืมรอบที่แล้วก็ iPad
รอน้ำ
รอบที่แล้วก็ iPad รอบนี้ก็โทรศัพท์ใช่เรื่องไหมแล้วเพื่อนก็ต้องเอาไปให้
ใช่ไม่ใช่เรื่องของกูที่กูต้องไปให้มึงไหม
อืม
ทำไมกล้องมันใกล้ขนาดนี้วะ
สวยอ่ะแอบถ่ายรูปในกล้องมันดิ ถ่ายหน้านี้หน้าโคตรสวยอ่ะ ถ่ายแล้วเหรอ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปปริ้นงาน <laughs> โอ้หน้ามึงเรืองแสงด้วย เฮ้ยกล้องสวยจัง
ใช่กล้องมันโคตรสวยเลย
กล้องอะไรอ่ะ iPhone อะไรอ่ะ
iPhone 8 iPad
อ้าวกูก็ iPad นะแต่กูพัด
8โอ้
ไฮ
ไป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 กูจะเอาไปถ่ายเอกสารด้วย
เดี๋ยวเราไปปริ้นงานกันนะคะมึงไม่มีรูปอีกรูปหนึ่งเหรอ ในใบนั้นมันมีสอง
กูเนี่ย ไม่มีสอง
ป้าค่าเช่า370พี่อ่ะ
แล้วไงต่อ ไม่จ่ายนะคนติ๊กอะจ่ายอีสัตว์
อันนี้ค่ะเรากำลังเดินนะคะ
วิ่งขี้บ่นอยู่นอนนี้นี่ เชียร์ไม่พากูไปเก็บหน่อยเหรอ
เอาไปเก็บกันก็ได้ค่ะทุกคน
ก่อนกูไม่รีบทำหรอก ลูกกูยังไม่ได้หา
เราก็มาถึง50 ปีแล้ว
กล้องสวยมากเลยเราจะรับถ่ายรูป สวยอ่ะมึงแล้วกล้องมันแบบมันลื่นอ่ะทำไมกล้องมันลื่นจัง เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะเต็มวันนี้แหละ
ช่องใครก็ไม่รู้ค่ะทุกคนมันไม่ยอม
รักเลยหมายถึงรักโทรศัพท์อ่ะ ฮะ
เอากลับอุ้ยกล้องสวยมากเลยไม่ยอมเอากลับไป เราก็เลยหยิบมาให้เราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดแล้ว นี่คือเพื่อนของมันแล้วมัน เพื่อนมึงไม่เอาโทรศัพท์กันเหรออ้าว
เออ
ทำไมตอบกู
แต่มันก็รู้ว่าโทรศัพท์ตัวเองหาย
มึงขาดอีกรูปนึงอ่ะ
กูก็หากูไม่มีเลย กูหิวน้ำอะต้องซื้อน้ำไปด้วยเดี๋ยวกลับมาเอา มันมีเป็นแบบเปิดโอ้ ข้าวเหนียว ไปเก็บของให้กูเลย กูมองไงให้มันมีสามรูปอ่ะมันมีสองรูป
มึงไม่ของมึงอ่ะมันไม่มึงดูนี่ไม่กี่รูป
สองรูป เอา
เออก็มึงขาดอีกรูปนึงเออ
เดี๋ยวกูหาก่อน ยังไม่มีรูปเลย น้องเขาของหาย
เราจะไปปริ้นงานกันนะ
ปิดแมสทำไมอ่ะ ไหมเราก็เปิดแมสออก
ไปค่ะ ไม่
สวยจะตาย
เราจะทำตัวอุบาทว์โดยการเลอ
เอออะไรเสียง
<laughs> ไม่ยังไม่ได้เลอเลย
เลยเยอะกันเลยเยอะไม่ใช่รู้เยอะได้อยู่
ตอนนี้เรา <coughs>
ลูกสาธารณประโยชน์อยู่ไหน มันอยู่ไหนมัน
มันนี่มันของมันเท่าไหร่เนี่ย เต็มก็ลบแล้วนะ โอ้ยร้อนร้อน
รถจิ๊บเดียวพื้นที่โล่ง พวกรูปอยู่ในไลน์แน่ๆเลย
ร้อนร้อน
มีรูปกูจับไม้นะ
ก็กูส่งไป
ไม้ทางมะพร้าวอ่ะ ฮะ
ถ่ายใหม่เลยขี้เกียจหา ร้อนมากค่ะทุกคน
นะถ่ายให้ดูหน่อย
เดี๋ยว
ขยะก็สะอาดสะอาดโรงเรียนสะอาดจัง
เก็บอะไรไม่มีอะไรให้เก็บ
โรงเรียนสะอาด
นู่น ไปเก็บดอกไม้มา
ถามกูมีเลยตลก
กูก็ไม่ตลก เรา
นี่ไงขยะ
เจอขยะแล้ว หนึ่งสองสามไปเสร็จ
อะไรอีกอะไม่รู้มึง
เสร็จแล้วก็บอกของมึงครบแล้ว
อ้าวเหรอแล้วกูทำอะไรอยู่
กวาดบ้าน กวาดขยะ
มีกวาดขยะด้วย อ่านี่มันเต็มเลยเห็น
ไป เราก็เจอเพื่อนแล้ว หัว
อุ้ยคนมีตังค์กี่บาท มีตังค์เยอะไหม ตลกกูจะซื้อกระดาษแต่กูไม่ได้เอาตังค์มา กระเป๋าต้องไป มันเยอะจังอ่ะ ไม่ต้องส่งแล้วมั้งนะ มีคนเยอะอ่ะ
เยอะมาก
ค่อยมาก็ได้มั้งมันทั้งวันอ่ะ ตอนเที่ยงอ่ะอีพี สิ ส่งสาธารณประโยชน์ตอนไหน คาร์บอรี่ใช่ปะส่งคาร์บอรี่
เจอบอลลี่เมื่อกี้บอลลี่บอกว่ารวมได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็รวม
แล้วกูจะเสร็จตอนไหนวะ มึงมาทำเลย ไม่งั้นพวกกูไม่รอนะ
ทำไม
ต้องปริ้นไง ปริ้นอันละบาท เออกูเห็นแต่เพื่อนปริ้น
เขาอ่านหรือยังอ่ะ เขาอ่านของมึงยัง
อันบนอ่านแล้วอันล่างยัง
เขายังไม่ปริ้นหรอกมั้ง
อืม
เขาแค่อ่านเฉยๆอะ
ค่อยส่งกับมันนี่ก็ได้มั้ง ไม่ต้องห่วง ตอนเที่ยงก็ต้องลงมานี่แบบเป็นตอนเที่ยง
ไปเป็นกับตองปะ มึงยกเลิกข้อความดิ
แต่พี่นายส่งรูปให้กูเลยในไลน์ ติ๋มส่งรูปมาอีกรูปนึงให้หน่อยในไลน์
ทุกคนเรา ยกเลิกข้อความส่งในไลน์ไป เราก็เข้ามาในห้องแล้วนะคะทุกคน ต้องใครไม่รู้ใครเขาข้างบนเนาะ
ไม่น่าจะได้เพื่อนกับอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ชื่อปาเมศเนาะอ๋อใช่น่าจะเป็นเพื่อน
สาธารณประโยชน์เหรอ
กดยกเลิก
ไม่ใช่ค่ะของหนูเป็นอันนี้
ลบทิ้งปะยกเลิก
ตินกยศค่ะ
กี่แผ่น
ส่ง มัน7 แผ่นค่ะอาจารย์แล้วก็มีของเพื่อนด้วย
คนละ7 แผ่น
ครบค่ะ
500พอดีมั้ย
โอ้
อ๋อน่ารัก
ส่งมาในไลน์16 เมกอะ
นี่ค่ะ
เด็ก
ชื่ออะไรไง
เออ
เด็กเด็ก
กูบอลมาสอนนะ
อืม
กูบอลมาสอนนะ
ไงพี่ม.6แล้ว
ผมจะตายค่ะ
พี่เอาเป็นไงนะติดยัง
เขาไม่เอาครูเขาจะยื่นเกษตร
อ๋อไม่เอาเหรอนึกว่าเอานึกว่าจะไปหาแฟน
โอ้ย
เหมือนจะบอกว่าจะไปหาแฟน
อยู่ไหนอีกอะ
ยังไม่มีนะคะอาจารย์ไปนู่น
เอา
แหมมันอาจจะไปกับแฟนหรือเปล่า
นี่ไงไปลงมา
อยากไปแล้ว
ต้อง ตัดสายได้ไหมไม่ได้
เป็นรูปภาพเหรอ
8 นาทีแล้วนะเชียร์
หนูส่งให้เป็นไฟล์ไหมครู
แล้วมีรูปภาพนั่งถอนหญ้านี่คืออะไร
อ๋อสาธารณประโยชน์ค่ะ
นี่ปิดไว้ก่อน